โกงฉ่ำคำหอม ที่บอกว่าโดน interior โกงไปถึง 22 ล้าน
กินค่าแบบไป800,000ลงเสาเข็มแล้วก็หายไปเลยหายไปเลย3 ปี พอทำหายเสร็จปุ๊บผมไปเจอมันในงานแต่เปลี่ยนชื่อบริษัทครับ ผมเดินไปบวกเลยอ้าวนี่คุณเปลี่ยนชื่อบริษัทเหรอ
ในสมมติ
Interior เนี่ยก็โดนเก็บมัดจำไปแล้วค่างวดแล้วก็หายครับ ประมาณ7 ล้าน7 ล้าน แล้วก็เจอน้ำท่วมปี 54 อันนั้นก็หายไปประมาณ 2-3 ปี คือบ้านกูจะเสร็จได้ 8 ปีครับ บ้านมันยากอะไร ก็โดนไปอีกครับ บ้านไปอีกว่า2 ล้าน
เป็นต้นแบบของบานแบบบานไม่รู้จบอะ
ขนาดเราจ้างฟอร์แมนแล้วก็เฝ้าแล้วทุกอย่างก็เป๊ะแล้วนะ มันก็ยังมีปัญหาเนาะ
ใช่
นี่ก็จ้างแล้ว
จ้างแล้วมันไม่ใช่ทำเอง
อุ้ยโกงฉ่ำคำหอมจริงๆอันเนี้ย
ใช่ทำไม
นี่จะ10 ล้านแล้วนะ
เหมือนรายการร้องทุกข์เลยวันนี้
กวิน กวิน สวัสดีครับชาวเคหสถานบานปลายนะครับวันนี้นะครับเราจะไปบุกบ้านคุณบีมศรัณยูกัน หรือว่าบีมพลังใบเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะฮะระหว่างบีมพลังใบกับฟอยเข้าไปเนี่ยใครจะดีกว่ากัน แต่ว่าวันนี้น้องหนูของฟอยป้าป๋าต้องไปทำงานนะลูกคิดถึงแย่เลยทำไงดีอะ
ถ้าคิดถึงผมก็ดู Cloud IP Camera สิ
อุ้ยเป็นไงฮะน้องแมวผมพูดได้ด้วย แน่นอนอยู่แล้วนะครับถึงผมจะทาสแมวขนาดไหนผมก็ต้องออกไปทำงานนอกบ้านหาเงินมาเปย์ลูกๆผมนะครับแต่จะออกไปไหนไกลๆก็กลัวน้องเหงาเป็นห่วงแย่แต่ไม่เป็นไรครับผมมีพี่เลี้ยงดีๆก็คือ Cloud IP Camera บริการเสริมจาก AIS 3BB Fiber 3 ครับคุณคนนี้นะครับเขาเป็นกล้องวงจรปิดอัจฉริยะครับสามารถดูน้องแมวของเราได้แบบเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมงเลยแหละครับจะทั้งกลางวันหรือกลางคืนก็เห็นภาพชัดแสนชัดครับแถมยังเห็นทั่วห้องด้วยสามารถปรับองศาได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับสูงสุดถึง 355 องศาด้วยกันถ้าอยากรู้นะครับว่าน้องแมวของเราในหม่ำๆไหมนะครับเขาก็มีระบบ motion detection นั่นเองนะครับที่จะคอยเช็คนะครับตรวจจับความเคลื่อนไหวตลอดเวลาและถ้าเกิดว่าน้องแมวเนี่ยมากินข้าวกินน้ำวิ่งเล่นเนี่ยนะครับเขาก็จะส่งแจ้งเตือนมาที่แอป AIS Smart Cam ครับแค่นี้นะครับเราก็สามารถเช็คได้แล้วแหละครับว่าน้องเนี่ยกินวันละกี่มื้อหรือจะกดเข้ามาดูน้องหม่ำๆก็ได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าคิดถึงน้องมากๆแล้วก็สามารถเปิด speak คุยกับน้องผ่านแอปได้เลยครับเราสามารถ say hello หรือว่าเรียกหาลูกเราได้ตลอดเวลาเลยและถ้าเกิดว่ากล้องเสียหายนะครับไม่ต้องห่วงครับ AIS 3BB Fiber 3 เนี่ยเขาจะส่งข้อมูลขึ้นระบบคลาวด์ส่วนตัวอัตโนมัติแถมยังดูย้อนหลังได้ถึง 7 วันด้วยกันผ่านแอป AIS Smart Cam สามารถแชร์ให้คนในบ้านดูได้สูงสุดถึง 3 Account ด้วยกันครับทั้งหมดนี้นะครับแค่สมัครเน็ตบ้านจาก AIS 3BB Fiber 3 ก็สามารถ add on บริการเสริม Cloud IP Camera ค่าบริการเบามากๆแค่ 99 บาทต่อเดือนต่อกล้อง 1 ตัวเท่านั้นเองครับถ้าเกิดว่าอยากมีบริการเสริมดีๆแบบนี้นะครับแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ AIS 3BB Fiber 3 หรือว่ากลิ้งกลางไปที่เบอร์ 1175 หรือ 1530 แล้วรอรับกล้องที่บ้านได้เลย ส่วนการติดตั้งนะครับแค่เลือกจุดวางเสียบปลั๊กแล้วก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi AIS 3BB Fiber 3 แค่นี้ก็ส่องน้องผ่านแอป AIS Smart Cam ได้เลยครับ อุ่นใจไร้กังวลมั่นใจได้ 24 ชั่วโมงครับ ด้วยบริการเสริม Cloud IP Camera กล้องวงจรปิดอัจฉริยะจาก AIS 3BB Fiber 3 ครับ โกงฉ่ำคำหอม
นี่คือธีมของวันนี้
นี่คือธีมของวันนี้บ้านของพี่บีมศรัณยูทุกคนรู้อยู่แล้วเห็นหน้าปกอยู่แล้ว
โอเควันนี้คุณพร้อมที่จะเล่นมุกลามปามในสไตล์ของคุณนะ
ผมไม่กล้าเดี๋ยวผมโดนเขาตบฮะไม่รู้ว่าตบด้วยมือหรือว่าด้วยอะไรอย่างอื่นเพราะเขามีอาวุธครบมือ
โอ้โห
เขาเป็นนักสะสมไหม
นี่คือบอยทอยนี่คนนี้เพียบ
เจ้าพ่อมอเตอร์สปอร์ตแล้วก็ของเล่นเยอะเต็มบ้านไปหมด
ไปยันเรือ
ไปยันเรือ
คนนี้เล่นยันเรือ
เจ็ตสกีนี่ถือว่าแบบว่าเด็กๆเลย
นี่เราอยู่หมู่บ้านที่ถือว่าเป็นตำนานนะเมื่อก่อนเราเห็นในทีวีตอนเราเด็ก
ๆคือเป็นหมู่บ้านระดับแบบว่าระดับคนมีตังค์อะระดับ elite นะฮะแต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยที่สำคัญนะที่ดินเปล่าๆนะตอนนี้นะประมาณ10 กว่าล้านแล้ว วันนี้เขารู้สึกว่าเขาอัดอั้นใจมากเขาอยากจะไปออกพี่หนุ่มกรรชัยแต่ว่าเรื่องราวมันยังไม่แรงพอเท่ากับ ตรงนั้นนะฮะเขาเนี่ยเคยโดนผู้รับเหมาโกงมาถึง3 รอบ
ที่มาของคำว่าโกง
โกงฉ่ำคำหอม
นี่แหละ
Everything Jingle Bell in my bag in my pocket สวัสดีครับพี่บีมครับสวัสดีครับ
พี่บีมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยคอนเซปต์เราคือโกงฉ่ำคำหอมเห็นว่ามีคดีอะไรฟ้องร้องจนบริษัทเขาเจ๊งเลย
โอ้โหนี่ผมทำขนาดนั้นเลยเหรอมีแต่คนมาโกงผมผมว่าแม่งหนีมากกว่า
เอ้า หนีเลยใช่ป่ะพี่
จริงพี่ปิดหนีเลย
ใช่
เอาตรงนี้
ตอนที่ซื้อมาคือที่ดินเปล่าประมาณ
11 ล้าน
11 ล้านอันนี้ข้อมูลถูกต้อง
2 ไร่นะพี่นะและที่บาร์ละเท่าไหร่ฮะ
ผมว่าคันนี้บ้านนี้เนี่ยตกประมาณไหลประมาณ10 กว่าล้านนะจริงๆแล้ว
ตั้งงบไว้
ตั้งงบไว้จริงๆประมาณ20 กว่าอะไรเงี้ยแต่มันจบอยู่ที่39
บานขึ้นไปเป็นอีก
บวกเป็น40ไป
ใช่
บานไป40เลยแหละ
เพราะว่าจากความไม่รับผิดชอบของผู้รับเหมา
นี่ไง
แล้วก็เรื่องการทำงานที่เรียกว่าสับปรับ
อันแรกกันเลยดีกว่าพี่บีมตรงไหนที่บาร์แรกจุดแรกที่เราเริ่มต้นครับ
จุดนี้ครับตอนแรกจริงๆแล้วผมอยากทำเป็น2ชั้นแบบว่าข้างบนเป็น terrace ให้แบบดื่มได้นั่งได้ chill แต่ทีเนี้ยพอมัน quote ราคามาค่าเสาเข็มมันแพงกว่าเดิมมากถ้าทำเป็น2ชั้นกับการรับน้ำหนักชั้นเดียวก็ราคาตึงก็เลยทำเป็นโรงรถตอนแรกทำเป็นโรงรถเป็น garage แต่พอตอนหลังก็ผมย้ายไปอยู่คอนโดด้วยผมก็เลยทำเป็นห้องยิม
นี่เปลี่ยนเป็นยิมแทนคือเมื่อก่อนก็เป็นที่จอดรถเลย
เป็นยิมเป็นออฟฟิศมีห้องน้ำ
ต่างกันเยอะไหมพอมันหายไปชั้นหนึ่ง
ต่างกันเยอะครับราคาหายไปเป็นล้านต้องบวกขึ้นไปประมาณ1.4 ล้านอะฮะ ถ้าสมมติทำเป็น2ชั้นอะเพราะว่าค่าโครงสร้างมันแพงกว่าเดิม
แต่ก็ยังมีความเป็นแบบว่ามอเตอร์สปอร์ตของพี่ที่ชื่นชอบอยู่
สไตล์ที่ชอบ
ความเร็วต่างๆ
เป็นอาชีพด้วยนะฮะเวอร์ชัน2เนี่ยก็ทำเป็นโรงรถทีนี้เริ่มติดแอร์ละติดแอร์ให้รถเริ่มทุกอย่างพอเวอร์ชัน3ก็คือเอาผ้ายางมาปูแล้วก็ทำเป็นยิม
หมดไปเท่าไหร่กับยิมนี้พวกเครื่องไม้เครื่องมือ
ตกประมาณ 400,000 ครับ 400,000 กว่าบาท
ก็แพงเหมือนกันนะผมว่าพี่ว่าตึงไหม
โหดเหมือนกันนะ
ผมว่าแพงนะ 400,000
400,000
บางอันเราใช้แบบเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้ราคา
อ๋อ 400,000 หมายถึงว่ารวมอุปกรณ์ด้วย
ใช่แต่ถ้าอุปกรณ์จีนเนี่ยมันขายต่อไม่ได้ไงผมเลยพยายามซื้ออุปกรณ์ที่มันมียี่ห้ออิตาลีแล้วมันขายต่อได้อีพ็อกซี่ตอนแรกก็จะเป็นปูนเปลือยเนาะอันนี้เป็นทำอย่างนี้เพื่อป้องกันลื่นด้วยปูพื้นก็ประมาณเป็นรวมทำใหม่ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ รวมเขาเรียกว่ากระจกประตูกระจกด้วยบีมว่าประมาณสักเกือบ300,000เหมือนกัน มันแพงอีกประตูเนี่ยฮะ
ไอ้นี่แพงมากเหรอฮะ
ใช่มันพับแบบมันพับได้แบบหลาย layer
อ๋อมันปึ๊บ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 เปิดเพื่อเอารถ
ใช่แล้วมันเปิดสุดได้เลย
เหมือนบางเฟียนไงพี่ที่มันค่อยๆพับเก็บได้
มันเป็นแบบ กาลาด
ไม่กินพื้นที่
ครับ มันจะมาแพงตรงนี้แหละ
อันนี้นี่คือที่บอกว่าโดน interior โกงไปถึง22 ล้าน
โดนตั้งแต่ลงเขาเรียกว่าลงเสาเข็มเลยครับ
เล่าเลยพี่บีมเล่าเลย
รวมออกแบบตอนแรกผมก็ไปเจอบริษัทนั่งคุยออกแบบบ้านเรียบร้อย กินค่าแบบไป800,000ลงเสาเข็มแล้วก็หายไปเลยหายไปเลย3 ปี มันแสบมากคือตรงที่บริษัทเนี่ยผมก็ไปเจอที่เอ็กซ์โปหนึ่งนะครับ แล้วก็
อ๋อไปออกงานด้วย
ใช่ออกงานด้วยพอทำหายเสร็จปุ๊บ ผมไปเจอมันในงานแต่เปลี่ยนชื่อบริษัทครับ
โอ้โห
คนเดิมคนเดียว
คนเดิมเลย ผมเดินไปบวกเลยอ้าวนี่คุณเปลี่ยนชื่อบริษัทเหรอ
ในสมมติ
เออ
แล้วก็เลยนัดคุยกัน แล้วเขาก็หายเงียบครับ
อ่า
ฟ้องร้องไปมันก็ชักช้าเสียเวลาเราก็เลยทิ้งเงิน800,000ตรงนั้นไปในก้อนแรกก่อน
ได้แต่เข็ม
ไม่
ได้แต่เข็มได้แต่เข็ม
ได้แต่เข็ม
เหตุผลเขามีเหตุผลไหมทำไมถึง
เขาอ้างว่ามันยังทำไม่จบเพราะว่าคนงานอ่ะไม่มี
ถ้าบางคนอาจจะแบบอยากรู้ว่าเอ้ยมันมีสัญญาไหมในการแบบดูแลแล้ว
มีสัญญาครับ
ก็ต้องมี
แต่ว่าฟ้องบริษัทปิดตัวไปแล้วอ่ะก็ต้องไปล่าชื่อคนที่เซ็นกับผมมากมายอ่ะเพราะแม่งใช้เวลาแบบเขาเรียกว่าเปลี่ยนบริษัทไปเรื่อยๆอ่ะ
โอ้ใช้เวลา ขึ้นศาลนี่ใช้เวลา
เข้าใจแล้วมันวุ่นวายตรงนี้
น่ารำคาญมากครับ
อันนี้คือรอบแรกนะที่โดนไปนะ
รอบแรก
อันนี้สุดท้ายก็ไปเจอคนหนึ่งที่เรียกว่าทำงานจบให้เราได้
อ่า
แล้วก็มาแก้บาดแผลเราทุกๆอย่าง จริง ๆเราออกแบบกันเองนะครับ
ทิ้ง
แล้วก็ชอบสไตล์แบบนี้ก็จี้จุดตามนี้อยากได้วัสดุนี้
อ่า อ่า
แล้วก็พี่เขาก็ทำให้มันจบได้
ผมว่าพี่บีมอ่ะคือจบด้านการออกแบบมา
ผมจบ interior มา แต่ว่าผม
และเขาก็
อ๋อ
ก็ได้แค่แบบเสริมอะไรให้เขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราถ้าเราจะเอาแบบตามที่เราชอบหมดราคามันคงตึงกว่านี้นะ
จริงจริง
อย่างหิน exterior ก็เอามาทำเป็น interior ในบ้านอะไรเงี้ย
ขอดูหน่อยนะ หิน exterior นี่มันคือยังไงเผื่อคุณผู้ชมแบบเอ๊ะมันคือช่วยในเรื่อง
เอาไปดู
นี่นี่นี่
ของแบบ
นู่นนู่นนู่นหินอยู่นู่น
อ๋ออันนี้ เห็นเขาชี้มาทางนี้
นู่น หิน
หิน exterior เนี้ยทนแดดทนฝนอะไรเงี้ยผมใช้ข้างนอกแต่ว่าเอามาประดับในบ้านด้วยมันจะได้ความ
อันนี้หิน
contrast กันนะฮะในบ้าน
อ่า
พูดถึงต่อตารางเมตรมันก็ไม่ได้แย่ละ
อ่าซึ่งออกหน้าต่างมาก็สวยงาม
ครับ
แล้วรอบที่สองโดนอะไรไป
รอบที่สองก็คือเราทำบ้านขึ้นมาแล้วครับ พอทำเสร็จไว้โครงสร้างเปล่าๆสระว่ายน้ำขุดแค่บ่อดินไว้ แล้วก็หายอีกบริษัทหนึ่ง
เอาอีกแล้ว
งานมันยากหรือยังไงพี่
ไม่เข้าใจเขาไม่มีคน
มัน
แล้วก็เจอน้ำท่วมปี 54 ไป
4
อันนั้นก็หายไปประมาณ2-3 ปี คือบ้านกูจะเสร็จได้ 8 ปีครับ บ้านมันยากอะไรผมไม่เข้าใจ
8 ปี
8 ปี
หลังนี้ 8 ปี
ใช่ ใช่แม่งเฮียนเลยบ้านเลขที่ได้หมอดูบอกว่าจะทำไปเรื่อยๆ ไม่รู้จักจบจากสิ้น
แต่อันนี้ด้วยเลข
ใช่ครับ
อ๋อ
รอบสองก็อีก10 กว่าล้านนะครับ
รอบสองนี่คือในรอบ
เพราะทำโครงสร้างขึ้นมาเนี่ยประมาณ
โครงสร้างแล้ว
8 ล้าน9 ล้านละเข็มแรกไอ้บริษัทแรกที่มันปักให้อะครับ
อ่ะ
มาตรฐานก็ไม่ได้ก็ต้องรื้อต้องทำใหม่
สุดท้าย800,000นั้นไม่ได้
ก็ไม่ได้อะไรเลย
ถอนเข็มออกมาอีก
ถ้าฟังอยู่แล้วมึงเจอกูหน่อย
เฮ้ย พี่เริ่มกลับมาแล้วคนเดิมกลับมาแล้วอุ้ยโกงฉ่ำคำหอมจริงๆอันเนี้ย
ใช่ทำไม
นี่จะ10 ล้านแล้วนะ
เหมือนรายการร้องทุกข์เลยวันนี้
ก็บอกแล้วถ้าไปออกรายการพี่หนุ่มนะ
อันนี้มันห้อง home theater
ชอบวิธีเสาของบ้านพี่บีมคิ้วเขาอะไรมันนิดๆหน่อยๆ
อันนี้เหมือน
detail มันจะ modern
เราก็อยากจะทำให้มันเป็นบ้านเนอะไม่ได้แบบทำมาโชว์ใครอะเอาวัสดุอะไรที่ใช้ก็อยากให้ใช้แบบทนนานไม่ต้อง commercial มากอะไรเงี้ยให้เป็นบ้านอยู่อะ
ใช่จริง
เพราะบางบ้านมันแบบอลังการหลุยหมดเลยแล้วไปอยู่แล้วแม่งเหมือนเวลาเราถ่ายละครอะจะขี้แล้วนั่งพับเพียบปะวะ
มันสะอาดเกินอ่ะมันยิ่งใหญ่ไปอ่ะ
ใช่ เพราะเฟอร์นิเจอร์ที่คนเห็นทั้งหมดอะรู้งี้ผมไปซื้อของเทียมดีกว่าผมไปซื้อของหมดของอิตาลีอะ
หมดเลยเหรอ
รู้งี้ใช่หมดเลยใช่หมดเลยเก้าอี้
ประมาณเท่าไหร่คุณรู้ราคา
อุ้ยมันเป็นแบรนด์เลยมันเอาแบรนด์เข้ามาขายเลย
600,000 600,000 คันบ้านเนี้ยเอาจริงบานปลายแพงเฟอร์นิเจอร์ถ้าผมรู้ว่ามีของเทียบได้ผมซื้อของเทียบนานแล้วแม่
ตัวนี้เอาคร่าวๆ
สองตัวนี้นะฮะก็ต้องมีประมาณ400,000อะ
เฮ้ย
จริงมันแพงเลยไม่รู้อ่ะแล้วแม่ง
แล้วมันสบายไหม
เวลารถชอบลด 80% มึงกำไรกี่เปอร์เซ็นต์วะ
แต่เขาจะไปซื้อกันตอนรถ
จับผม
รถซึ่งมันก็ยังแพงมากอยู่
เขาลดให้ผม 40% แล้วนะนี่แม่งโคตรใจ ใจ เพราะผมคิดว่าถ้าเราซื้อของแบรนด์แล้วเราขายต่อมันก็มีมูลค่าไง
เคยได้ขายไหมพี่เคยได้ขายไหม
เฟอร์นิเจอร์แม่งไม่เห็นมีมูลค่าเหมือนนาฬิกาเลย
โอ้ยอย่างนี้ตึงถ้าอย่างนี้ใช้จ่ายอะไรอย่างนี้ตึง
มันอยู่ที่การหมุนเงิน
เฮ้ย
การบริหารเงินต่างๆเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการบริหารเงินให้ถูกต้องเป็นยังไงไปครับไปปล่อยผมสิครับ
ไม่ไปไม่
ปล่อยผมครับ งานหลักตอนนี้มีรายการนี้รายการเดียวซะด้วยแล้วสิ้นเดือนแบบนี้ทำบ้านอยู่บ้านก็โดนโกงโอ้โหลักษณะเหมือนพี่บีมเลยไหนจะต้องมีค่าใช้จ่ายรายเดือนอีกค่ารักษาพยาบาลค่าเทอมหลานค่าทรายแมวโอ้โหหมุนเงินไม่ทันจะทำยังไงดีเนี่ย
ทางนี้ช่วยได้นะ
เฮ้ย เธอเป็นใครอะ
ฉันเองไงซาร่า
ซาร่าฮะนี่เธออย่าบอกนะว่าเธอจะให้ฉันขายเธอไม่จริงมันต้องมีทางอื่นที่ดีกว่านี้สิซาร่า
โอ้ยไม่ไปไหนหรอกจ้า เข้าไปที่รถปลดล็อก .com สิเขามีสินเชื่อรถปลดล็อกที่เป็นสินเชื่อทะเบียนรถยนต์จาก CIMB ไทยออโต้ถ้าหมุนเงินไม่ทันมีค่าใช้จ่ายเยอะแค่เข้าไปลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับโดยเร็วสบายใจได้จากนี้เราก็ไม่ต้องจากกันแล้ว
โอ้ยจริงด้วยซาร่าขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะต้องเข้าเว็บนี้เลยรถปลดล็อก .com ใช่ไหมซาร่าสินเชื่อรถปลดล็อกจาก CIMB Thai Auto ครับเป็นสินเชื่อสำหรับคนมีรถเลยนะครับเพราะว่าแค่ใช้ทะเบียนรถในการขอสินเชื่อเพื่อเปลี่ยนรถเป็นเงินพร้อมใช้แต่รถก็ยังอยู่กับเราอยู่ครับสิ้นเดือนแบบนี้นะครับไม่ว่าจะค่าใช้จ่ายอะไรจะเร่งด่วนแค่ไหนแค่สมัครสินเชื่อรถปลดล็อกก็สามารถจัดการได้สบายๆเลยแหละครับเพราะว่าอนุมัติไวใน2ชั่วโมงขั้นตอนในการสมัครนะครับง่ายและก็สะดวกสบายมากๆเลยแหละครับแค่เข้าไปกรอกข้อมูลบนเว็บไซต์รถปลดล็อก .com นะครับแล้วก็รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับทันทีสมัครง่ายใช้เอกสารน้อยแถมดอกเบี้ยต่ำสุด 0.25% ต่อเดือนและสินเชื่อรถปลดล็อกอนุมัติวงเงินสูงสุด5ล้านบาทอย่าลืมนะครับว่ากู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับการสมัครทั้งหมดนะครับอยู่ที่มือถือแค่เครื่องเดียวเท่านั้นเองไม่ต้องมาที่สาขาอยู่ที่ไหนก็สมัครได้เลยโอ้โห ใครสนใจนะครับ อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปได้ที่เว็บไซต์รถปลดล็อก .com ล็อกสะกดด้วยกอไก่นะครับ หรือว่ากดลิงก์ได้ที่ใต้ description นี้ได้เลยครับ สบายใจไปกับทุกปัญหาเรื่องเงิน ต้องสินเชื่อรถปลดล็อกจาก CIMB ไทยออโต้ครับ ขอบคุณมากเลยนะซาร่า
ขอบคุณรถปลดล็อกจาก CIMB ไทยออโต้เถอะจ้า
โอ้จริงด้วย ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ รถปลดล็อกจาก CIMB ไทยออโต้โอ้โห สบายแล้ว
สะสวยฮะ
สะสวยเหรอ
สะสวยนี่คือเป็นคำพูดเนี่ยเหมือนสับแสง
สะสวย แบบแหมดูสะสวยจริงๆ
สะสวย
ตอนแรกที่บีมบอกอ่ะโดนโกงไปตอนแรกขุดแต่บ่อมาแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลยครับ
คือขุดมาแต่บ่อแล้วยังไม่ทันได้มี
ใช่ขุดแต่บ่อยังไม่ปรับ layer ปรับอะไรแต่นี้เราก็ทำสระว่ายน้ำไปก็เบ็ดเสร็จก็2 ล้านกว่านะเพราะเป็นน้ำเกลือครับ
มันไม่ใช่สระสี่เหลี่ยมมาตรฐานด้วยนะนี่มันมีน้ำตกด้วยนะ
มีน้ำพุ
แล้วว่ายบ่อยไหมครับพี่บีม
ก็ว่ายประจำครับคุณแม่เริ่มแบบไขข้อมีปัญหาเนี่ยก็ต้องเดินในน้
อ่า
กายภาพได้
อ่า
ำใช่
ในนี้ได้
ตอนแรกก็คือรวมกับโครงสร้างอันนี้ตอนแรกก็โดนไปที่ขุดไปเบ็ดเสร็จเขาเก็บไปแล้วล้านกว่าบาท
เก็บไปแล้วด้วยแล้วที่หาย
เก็บไปแล้ว
นี่ก็
ไปนะ
ใช่ใช่
ต้องมีเป็น 3 ล้านแล้วตอนนี้
ใช่ครับ
ถ้ารวมจริงๆแล้ว
ครับ
เจ้าที่3ยังไม่จบพี่บีมเจ้าที่3ที่โกงพี่บีมไปยังไง
อันนั้นที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของ exterior ถูกไหมฮะ แต่ว่า
ข้างนอก
โครงสร้างใดๆพื้นที่ใดๆ
Interior เนี่ยก็โดนเก็บมัดจำไปแล้วค่างวดแล้วก็หายครับประมาณ7 ล้าน7 ล้าน หายไป
ไม่เอาจริงนะถ้าเราเป็นผู้รับเหมาแล้วประกอบสัมมาอาชีพมีลูกค้าเป็นคุณบีม
เขาไม่กลัวโดนหรอวะ
กูไม่กล้านะ
ก็ให้ที่บ้านคุยด้วยคุณแม่คุยด้วย
ครับ
คุณแม่ผมดูใจดี
สอบ
อ๋อเหรอ
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงต้องมาเอาเปรียบ
แล้วมึงจะ7 ล้านแล้วอีนั่นนอนไงอ่ะทุกวันเนี้ย
ไม่ครับแล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลคนพวกนี้แม่งคือโจรอ่ะ
คือตั้งใจ
ใช่คือ
มันคือวิธี
จริง
โจร
การมันแบบ
จริงพี่
แม่งเยอะจริงๆครับทุกวันนี้
นี่เรื่องจริงเรื่องจริง
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนี่คือ
คือจงใจโกงแหละ
หนีหนี
ครับ เพราะว่าเวลา
ถ้าอย่างเงี้ย
search แบบดิบๆง่ายๆตำรวจ search มันไม่เจอมันต้องไปสืบทะเบียนราษฎร์ว่าเคยเปลี่ยนชื่อไปกี่ครั้งถึงค่อย search เจอถ้ามีหมายเลขประชาชนอย่างเงี้ยดีสุด
ไปข้างในต่อเดี๋ยวให้พี่ครับไปด้านในครับ
ไป เดี๋ยวไปดู interior ที่ว่าโดนเนี่ยตรงไหนดีกว่า
ใช่
ไปฮะ พี่บีมนิดนึงฮะ
ครับผม
ตัวนี้ก็สวยอ่ะอันนี้มีราคาไหม
hammock อันนี้มีราคาอันนี้ตกประมาณ80,000 กว่าบาทครับ
อุ้ยทำไมพูดเหมือนถูกจังเลย
มัน
ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะ
เทียบกับอย่างอื่นเทียบกับอี
เทียบกับ 400,000 แล้ว จริง
นี่1883นะ
ปี
ทำเปยวนมาตั้งแต่1883ฟอย
ใช่ hammock
ทำเปยวนมา100 กว่าปี
อย่างก็ต้องเชื่อใจเขาแล้วแหละ
แต่มันเท่ดีอ่ะชื่ออะไร
การถักกันอะไร
มันดูบาหลีมันดูเป็น feel แบบ
hammock
ครับ
hammock ก็แปลว่าเปไง
ลองไป search ดูภาษาอะไร
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
โอ๊ย
เอาเหรอ
ใช่แปลว่าเป
นึกว่าจะมีมุกไงรัสเซียอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ไม่แต่ศัพท์บางคนไม่ได้ใช้ไง
ยากนะยากนะ
ถ้าจะมีผัวฝรั่งเหมือนมึงเขาก็ไม่รู้หรอก เอามาดูที่เฟอร์นิเจอร์บ้างเห็นบอกว่าที่
ครับผม
ตรงนี้
หนักๆเนี่ยก็เป็นเฟอร์นิเจอร์เหมือนกัน
ใช่หนักๆอ่ะไอ้ที่แพงเนี่ยแพงตัวนี้ครับ
ดีไซเนอร์ มาอีกแล้ว
ไอ้สองตัวนั้น400,000ผมว่าตัวนี้นะ600,000
ประมาณ600,000ครับ เออใช่
Made in Italy
ครึ่งล้านนะโซฟาครึ่งล้านแต่ว่ามันนั่งสบาย
มันอย่างนั้นจริงๆมันสบายแล้วมันอยู่ยาวมันแล้วเขาก็เป็น lifetime warranty
โอเค
แต่การจัดวางเก้าอี้อันนี้คือสไตล์อะไร
ซึ่ง
อันนี้คือแบบว่า
อัน นี้แบบนั่งคุยกันแตกต่างสเกตสเปซสปะ
เปปะ
ไม่เป็น feel เหมือน
เปปะ
museum ไงแบบตั้งโชว์ให้มันดูแบบ
มันคือ
stand alone ไง
อันนี้ก็ว่ามีเรื่อง
ใช่อันนี้ก็ดีไซเนอร์นี่ก็เหมือนกันครับเลือกมา
แต่มันดูใช้งานมาผมว่าคุ้มแล้วแหละถ้าพี่ใช้มาถึงแบบขนาดนี้มันดูแบบใช้จริง
นี่ก็ ครับ ใช่ใช่
200,000ได้ไหมตัวนี้
200,000 กว่าบาท เนี่ยงี่เง่าไงไม่น่าซื้ออ่ะ
นี่เฟอร์นิเจอร์เขารวมกันเนี่ยซื้อบ้านผมได้2
เฮีย
หลังแล้วนะ
บ้านเนี้ย interior อย่างเดียวประมาณ22 ล้านครับ
อ้าวแต่ interior นี่ด้วยนะหมายถึงว่าแบบว่า interior นี่ด้วยนะฝ้าเฟอร์ใช่ไหม
แต่22 ล้านไง
รวมเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ไม่ควรเกิน2 ล้านอะสมมติถ้าเป็นอย่างพวกเรา มันก็แพงไปอยู่ดีอะบ้านนี้มีแอร์ทั้งหมดกี่ตัวพี่บีมเนี่ยดูเป็นคนขี้ร้อน
ครับ
ผมว่าต้องมีสักประมาณ10อย่างน้อยอย่าเพิ่งนะเขาฝังด้วยนะ
นับฝังด้วยนะ
นี่
ตีมา10อ่ะ
22ครับ
คูณไปอีก2บวกอีก2
นี่ห้างหรือบ้านคนวะเนี่ยค่าไฟกี่แสนนะพี่
เพราะว่า ไม่เราไม่ได้เปิดหมดไงแล้วก็หลังคาบ้านนี้มีปัญหามากๆไอ้ metal sheet อะชอบมีปัญหานกพิราบแล้วก็น้ำรั่วแล้วเวลาฝนตกเนี่ยมันจะมีเสียงดังก็ต้องขึ้นไปจัดการทำรางน้ำใหม่ทำอะไรแล้วกันซึมใหม่หมดก็โดนไปอีกครับ
เอาละ
โดนไปเท่าไหร่
บ้านไปอีกแบบ2 ล้าน
บ้านนี้เป็นต้นแบบของบานแบบบานไม่รู้จบอะ
ขนาดเราจ้างฟอร์แมนแล้วก็เฝ้าแล้วทุกอย่างก็เป๊ะแล้วนะมันก็ยังมีปัญหาเนาะ
ใช่เขาบอกว่าให้จ้างโฟร์แมนมาคุมแทนเรานี่ก็จ้างแล้ว
ครับ ใช่ จ้างแล้วมันไม่ใช่ทำเอง
คุมแล้วมันก็ยัง
เอาไงดีวะเนี่ย
คือผมว่าบ้านทุกหลังมันก็จะมีปัญหาแหละ
ครับ
แต่อันนี้หรือสุดท้ายเลขที่บ้านจริงๆนี่
จริง
ทำไม่จบ
จะเปลี่ยนบ้านเลขที่ยังไงดีอ่ะ
มันถอด
เดี๋ยว
เปลี่ยนได้ป่าวะไม่รู้อ่ะหรือไม่พี่ก็
ได้ไหมอะ สลับ
อ๋อแล้วเขียนบ้านนี้
เอา ใช่เอาหรือไม่ก็เอาไอ้ทองคำเปลวอ่ะไปแปะทับสักตัวหนึ่ง
แก้
เล็กเลยไง
คือวิธีแก้แบบไทยๆเลยอ่ะ
ง่ายๆบีบไป
ผมก็ไม่ได้คิดไงบ้านผมจีนจัดไงโอเคโอเค
อ๋อใช่ใช่บันไดทำไมฮะ
บันไดทำไมฮะ
บันได
บันไดน่าสนใจ
อันนี้ได้ชื่อว่าบันได3รอบไม่ใช่วน3รอบนะสร้าง3รอบ
แค่บันไดสร้าง3
เพราะว่า
รอบแบบพี่
บ้านมันสูงไงและทีเนี้ยเวลาเขาสร้างบันไดมารับเหมาแรกๆที่บอกว่าทำโครงมาอย่างเดียวถูกไหมฮะทำบันไดสูงนี่ใครไปปีนขึ้นได้อะแล้ว
ครับ อ๋อขั้นมันชัน
ใช่ขั้นชันเสร็จไม่พอไอตัว step เนี่ยสั้นอีกต่างหากใช่ครับแล้วใครกลัวความสูงเนี่ยยืนบนมันเสียวเลยอ่ะเดินขึ้นไปชั้น3มองลงมาโอ้โหอย่างไรเล่นบันจี้จัมป์
อันตรายจะตกเอานะ
มันโคตรชัน
มันแบบ โส
มันแบบ
ลงไปเลย
ใช่
มันไม่ได้มาตรฐานไงเพราะปกติเนี่ยเขาจะมีเลเวลของเขาบันไดมันควรจะต้องห่างกี่ฟุตความสูงความอะไรอย่างเงี้ยมันต้องได้
ใช่เขาใช้มาตรฐานเขาไงครับเขาเลยหนีไป
นี่ก็คือผู้รับเหมา1 ใน
เพื่อเหมา
3 เนี่ยนะที่โกงไป
1ใน 3
1 ใน
นะ
นั้น
3อันนี้แก้แล้ว
แก้แล้วครับอันนี้แก้รอบที่3ก็เรียบร้อยแล้วก็ surface ตอนแรกจะทำเป็นอย่างอื่นแต่ว่าพอเป็นไม้ทำให้บ้านดูอบอุ่นขึ้นก็ต้องขอบคุณ interior ท่านสุดท้ายที่ทำให้มันสำเร็จนะครับ
นะมากับแสงสว่าง
คุณพี่เอกใช่ไหมคุณเอก
ใช่
บันได3 รอบ
3รอบ
3 รอบครับ
เท่าไหร่พี่บี
รอบละเท่าไหร่เนี่ย
รอบละเหรอมันก็ตกประมาณ 3-4 แสนนะต้องทำถึงข้างบนเลยมันไม่ใช่แค่บันไดนี้ไงผมมีอีก2บันได
แล้ววิธีแก้คือ
วิธีแก้คือทุบครับ
ทุบใหม่หมดเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะตอนแรกองศาก็ไม่ได้
แล้วรอบ
สอง step ไม่ได้ไง
ทุบอีกเหรอ
แก้ step
อันนี้วิธีแก้แล้วไม่ต้องทุบแล้ว
แล้วก็มาเป็นอันนี้เวอร์ชัน3
เขามา confirm เสนอแบบก่อนไหมครับพี่บี
เสนอแบบเราก็คุยกันเหมือนกับการสร้างบ้านทั่วไปอะฮะมีการ meeting มีอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่พอหน้างานจริงๆแม่งทำไม่ได้ไง
เราด่าเขาป่ะ
ด่าหูใส่ยับอะ
ใส่ยับ
มาทุกคำหยาบอะ ไม่ต้องโดนอะ
พี่เขาแก้เจ้าเดิมมา
ไอ้เจ้าสองกับเจ้าเดิม เจ้าเดิมที่ทำไงมันก็ยังไม่ work อยู่ดีไงคือองศาบันไดได้แล้วแต่ว่าชันสูง
โอ้
ทุกวันนี้ยังโลดแล่นอยู่ในศูนย์นะเวลามีงานเอ็กซ์โปแบบสร้างบ้านทุกคนต้องระวังนะฮะงานสถาปนิกบางทีเราไม่ได้คัดเลือกไงใครมีตังออกบูธแม่งก็มาได้
อันนี้สำคัญนะบางคนคิดว่าไปเดินงานแล้วมันน่าเชื่อถือนะ
ใช่ผมว่าต้องเกี่ยวกับเรื่องของการบอกต่อมากกว่าผมว่าเนาะ
ถ้าได้คุยกับคนที่เคยทำกับบริษัทนี้อาจจะพอช่วยพี่มีหลังเก่าไหมแล้วเราก็ไปสืบดู
ต้องทำการบ้านด้วยตัวเองด้วยขอดูโปรไฟล์เก่า
ผมก็อยากใช้บริษัทใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นแบบบริษัทแบบที่ทำแบบ modern เนี้ยแต่มันตึงจัดเลยไม่ไหวที่จะสร้างบ้านใช่มันควรจะไปสร้างห้างอะ
เต็มราคาเต็มกราฟแต่ถ้าเกิดมาคิดว่าทบไปทบมามันคุ้มค่าไหมกับที่เราเสียไป22 ล้าน
ผมว่าคุ้ม
เพราะฉะนั้นก็คือแนะนำให้เอาน่าเชื่อถือ
ไปจริง
ปวดหัว
พูดมีเหตุผล
ทำบ้านปวดเดี๋ยวเราเดินขึ้นบันไดนี้หน่อย3 รอบ
เฮ้ยแต่ผมคิดถึงแมวจังเลยอ่ะ ผมขอไปแบบคุยกับกวินแบบว่า real time ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
พี่กวิน คุยกับแมว ฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหนครับ ปุ๊บกินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยังครับคิดถึงนะ ไปไหนครับผมไปไหนผมไปไหนผมไปแอบที่ไหน แอบในพม่าเหรอ เดี๋ยวรีบกลับไปหานะเดี๋ยวไปหาพี่บีมแป๊บนึง โหตรงนี้มันดูแบบเวลาใครมาอะไร
แปลนสวยครับดู modern อ่ะ
และนี่คือแบบพี่บีมเขาออกแบบเองนะจบ interior จาก
ซึ่งก็แบบไม่ได้ modern จ๋าด้วยนะมันก็จะมี contem มา
เนี่ย contem เพราะมีไม้อะไรมาเบรกไง
มี chandelier มาแบบหยอดหยอด
แต่ถ้านิสัยจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบแบบปูนเปลือยไปเลยแบบคอนกรีตดิบๆใช่ครับแต่ว่าคนอื่นมันอยู่ด้วยไม่ได้
อันนี้แพงไหมพี่อันนี้แพงไหมครับเพราะว่าหลายๆบ้านตรงนี้
อันนี้ก็ครับ
เอาละ
เป็นเรื่อง
เท่าไหร่พี่เผือก
อันอย่างเงี้ยต้องมีสัก 40,000 55,000อย่างเงี้ยแล้วก็อันใหญ่นั้นต้องมีสัก 7-8 หมื่นต่อลูกนะ
200,000
ก็ประมาณ300,000 กว่าบาทแต่เขาลดให้ผม 40% มันกำไรกี่เปอร์เซ็นต์
เหลือเท่าไหร่50,000
ไม่ฮะก็ประมาณตกประมาณผมจ่ายก็ประมาณแสนปลาย
แสนแต่โอเค make sense อันนี้มันไง
ใช่
เพราะมันแบรนด์เนมอยู่แล้ว
ซึ่งอันนี้พี่บีมมองว่าไม่เหมือนโซฟารู้สึกว่าลงทุนได้ถ้าเป็น
ไม่ได้ครับผม <laughs> รู้สึกว่ามันก็แพงไปอยู่ดีถ้าประหยัดงบได้ถ้ารู้ว่าเศรษฐกิจมีโควิดแบบนี้ เราจะประหยัดกว่านี้เยอะเลยครับผม
จริงๆเดี๋ยวเรามาดูห้องของพี่บีม
อันนี้คือห้องนอนพี่บีม
โอ้โห
ก็แบบว่าเรียบๆง่ายๆโอ้โหระเบียงใหญ่
ระเบียงนี้
ก็มองไปก็เป็นสระว่ายน้ำไง
กลางคืนดึกๆก็ออกมาชิลหน่อย
ไหม
อ๋ออันนี้ครับ
วทุกจุดคือ
อันนี้ เวอร์ชันแรกเลยที่ผมอ่ะซื้อตั้งแต่ทำคอนโด เราเป็นลูกค้ามาโดยตลอดครับ เพราะว่าเพอน้องสาวรู้จักกับเจ้าของ แต่ทีนี้เราก็ <laughs> มันก็ลด 40% แล้วก็ถือว่าเยอะแล้วนะ เราไม่ได้ว่าอะไรเพราะคนทำการค้า แต่ว่าถ้าเราจะเลือกอีก option หนึ่งอ่ะเราอาจจะเลือกอย่างอื่นก็ได้ ถ้าจะ save เงินมากกว่านี้ อันนี้เหรอชุดนี้ก็ประมาณถ้า contem ตัวนี้ทั้งคอนโด300,000กว่าบาทนะ
ก็เนี่ยผมก็ไม่เกินจริงไง22 ล้านก็คือแค่ค่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ย
ค่าเฟอร์นิเจอร์แพงจริงครับ
อันนี้โครงสร้างเดิมเลยไหมฮะตั้งแต่ original เลยไหม
โครงสร้างเดิม original ครับ แต่ว่าการแบ่งห้องและ interior เนี่ยก็อันนี้เราออกแบบเอง คือห้องข้างล่างห้องบนอ่ะอันนี้จริง ๆ จะเป็น area ที่เล่นได้คือ
หมุนได้
ได้ครับ เราก็สามารถไปนอนดูตรงนั้นได้
อ๋อ มันหมุน turn ได้
ใช่ใช่
เฮ้ยอันนี้เท่
ผมว่าอันนี้นะ อันนี้น่าเก็บเอาไว้
อันนี้เท่เลย
เก็บไว้เป็นไอเดียได้ อันนี้เจ๋งว่ะ
ใช่ เราสามารถทำให้มุมดูทีวีของเราเป็นแบ่งเป็น section ได้ไงนอนดูทีวีก็ได้นั่งดูทีวีก็ได้
หรือจะเล่นเกมโชว์ คุณเป็นนักร้องนะผมต้องทายว่าคุณคือใคร
โอเคโอเค เพลงอะไรอ่ะ
มะนาวนั้นที่ฉันทำหล่นเอาไว้
หยิบหน่อยได้ไหม
พี่มากอยู่ไหนพี่มากอยู่ไหนพี่มากค่ะคุณบีมครับ
จบยังไง
คุณต้องทายครับว่าเสียงที่อยู่ข้างหลังกำแพงคือเสียงใครครับ
เออ
คุณสามารถพูดคุยกับเขาได้ฮะพูดคุยกับเขาได้เลยฮะ
เราเคยเจอกันไหมครับ
เคยเจอครับ
อุ้ยแต่เฟกเป็นไง
เราเคยร่วมงานกันไหมครับเนี่ย
ไม่เคยร่วมงานเคยแต่ร่วมอย่างอื่นครับ
โอ้ยเหี้ย
เสียงดังบ้านดอนด้วย
นี่เราเคยร่วมพืชกับใคร
พอแล้วครับรายการของเราบานประมาณเท่าไหร่พี่ห้องนอนนี้
ห้องนอนเหรอครับผมว่าถ้าบานไหลๆก็2-3 แสนไม่มีอะไรมาก เพราะมันไปโดนไปบานเฟอร์นิเจอร์ โดนโกง interior ไปโดนสระว่ายน้ำคือโดนทุกจุดเลยอะบ้านเนี้ยครับ มันเหนื่อยอะฮะ
ไม่เคยเห็นพี่บีมดูแบบว่า
ท้อ
ดูแบบพี่บีมดูอ่อนโยนตรงเนี้ยพี่โดน
โดนทุกจุดเลยอ่ะ
คือโดนทุกจุดเลยอะบ้านเนี้ย
Walk in มีอะไรไหม
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
ของเยอะไหมฮะ
ง่าย
จริง
ผมเห็นฝั่งนู้นนะมันเป็นแบบใสๆเห็นเสื้อผ้าแต่ด้านนี้เป็นทึบเป็นกระจก
ใช่ครับมองทะลุได้
ทะลุเข้ามาเหรอ
นี่ไงข้างหลังขออนุญาตนะพี่
เปิดเลยฮะ เปิดได้เลย
มันเป็นกระจก
ทะลุ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เป็นกระจก
เป็นกระจกข้างหลัง
พอพี่บีมเขารู้เรื่องออกแบบอะไอ้พวก partition ฝั่งหนึ่งใสฝั่งหนึ่งทึบอะไรอย่างเงี้ยมันมีลูกเล่นอยู่
บ้านมันจะได้ไม่ตัน
เออมีลูกเล่นอยู่อันนี้ดี
ฟังก์ชัน
ห้องน้ำ
ห้องน้ำทุกห้องก็จะเป็นอ่างที่แตกต่างกับของผมเป็นคนชอบแช่เนาะเป็นคนติดอ่างแบบว่าชอบแช่
ไม่ใช่หมายถึงว่าชอบ
แบบบางทีเราออกกำลังกายมันต้องคลายกล้ามเนื้อด้วยน้ำร้อนอะไรเงี้ยผมก็จะต้องลงทุนกับอ่างตกประมาณแสนกว่าบาท
โอเค
ประมาณนั้น ถ้ามันมีจากุซซี่ด้วยมันมีระบบ whirlpool มีอะไรด้วยมันมีพ่นออกมาด้วย
อากาศร้อนไหมฮะ
ร้อน
ร้อนใช่ไหมงั้นเราไปคุยข้างล่างกันดีกว่า
ใจไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ วันนี้ได้เห็นร่องรอยอารยธรรมของการสร้างบ้านหนึ่งหลัง
ร่องรอยความฉิบหาย
เอางี้นี่ขนาดเป็นพี่บีมศรัณยูซึ่งเราก็รู้ถ้าผม
ครับ ผมก็ดูแรงๆเนาะ
แล้วผมเป็นผู้รับเหมาผมไม่กล้านะ
ใช่แต่มันเอาเปรียบอะคนมันเอาเปรียบอะครับ
ที นี้ชาวบ้านที่ดูอยู่ที่ไม่ใช่พี่บีมศรัณยูแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วเหมือนพี่บีมเขาจะทำไงให้ไม่โดนโกงดีนะ
ต้องบอกว่าผมสุดท้ายนะครับผมได้โฟร์แมนชื่อคุณโจ้ทุกวันนี้ก็ยังคบหากันอยู่ เป็นสายขี่ฮาร์เลย์อะไรเงี้ยเขาดูแลได้ดีทำให้บ้านสำเร็จได้ต้องขอบคุณคุณโจ้ขอบคุณ
เพื่อนแท้
Interior เอกนะครับที่ทำให้ทุกอย่างมันจบได้การสร้างบ้านหลังหนึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์เนี่ยเราควรจะต้องเช็คในเรื่องของบริษัทการทำงานเขาต้องมีลูกน้องเอง
อืม
ไม่ใช่ไปหา sub มาพอ sub ติดงานปุ๊บก็พังทั้งระบบเหมือนรถไฟนะฮะเป็นขบวนการคุมไทม์ไลน์เวลาให้มันชัดเจน
อืมอืม อืม
ถ้าสมมติเกินวันหนึ่งปรับก็คือต้องปรับ
อืม
เพราะว่านี่มันคือสัญญาและการทำงานและมันคือมีเงินเป็นตัวแปรก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเช็คให้ดีก่อน
อืม
ก่อนที่จะพลาดแบบบีมครับ
จากที่ดูในสื่อว่าแบบดูเป็นคนแรงๆดูเป็นคนแบบมันๆเว้ยอันนี้ดูแบบ FC พี่บีมแล้วตอนเนี้ย
งงเลย
อันเนี้ยต่อให้โดน 3-4 รอบออกมาสุดท้าย
มันก็เป็น
มันยังสวยงาม
ภาพรวม
อย่างน้อยยังโชคดีเรายังมีบ้านสวยๆอยู่
แล้วคิดว่ามันจะมีอะไรบานอีกไหมพี่บีมอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนเริ่ม renovation แล้วครับ
อันนี้อยู่มาทั้งสิ้นตั้งแต่เสร็จนี่อยู่มา
ประมาณ 8 ปีครับ
8 ปีก็ได้เวลาที่จะเสริมเสอ
ได้เวลาที่เริ่มแบบเติมสีเติมอะไรรั้วอะไรเงี้ยฮะ
สุดท้ายก็อาจจะต้องจ้างอีกครั้งหนึ่งนี่แหละบ้านแหละไม่มีวันจบนะบานปลายไปเรื่อยๆครับโอเค
ผู้ใหญ่ จริง
ให้พี่บีฝากถึงว่าถ้าเกิดใครอยากจะได้เฟอร์นิเจอร์
นี่คือ top spender นะ
ขายไม่ได้หรอกมั
เนี่ย
นจะขายยังไงอะครับมันที่ที่เรานั่งอยู่พ่อแม่ก็นั่งบางทีเราก็มานอน
เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ตอนซื้อที่บอกว่า
มันมี
มีไหมว่ามีความรู้สึก
เอ้ย
memory
มันขายได้ไอเหตุผลเนี้ยคุณต้องคิดดีๆว่าสุดท้ายได้ขายจริงเปล่า
ใช่ ได้ขายเปล่า
ได้ขายจริงเปล่า
นอกจากเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นแบบวินเทจอย่างเงี้ยเขาซื้อขายแต่เขาไม่นั่งกันไงคุณบ้านผมใช้อะไรใช้จริงจังครับแล้วไม่ได้รักษา
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ขายอยู่ดี
ขายไม่ได้ครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณพี่บีมมากๆนะไม่คิดนะว่าแบบระดับพี่บีมจะโดนโกง3 รอบ
จะโดนขนาดนี้
แล้วมีใครกล้าโกงพี่บีม
ครับโดนแบบพังภาพอ่ะหลายต่อหลายรอบ
คุณก็ต้องระวังนะ
ไม่ครับคุณแต่ส่วนใหญ่ถ้าคุณดูข่าวไปกด Google เนี่ยผมโดนโกงไปกระทั่งค่าตัวนะครับ ผมไม่เข้าใจว่า
เอาละ
ผมอยากเป็นคนปกติที่ใจเย็นสวัสดีครับขอบคุณครับร่วมงานกันครับแม่งทำไมผมออก action ทุกที
วันนี้เราได้เห็นแล้วพี่บีมเป็นคนใจเย็นสุภาพเรียบร้อยเพราะฉะนั้นคุณอย่าโกงพี่บีมนะ
ใช่ใช่ใช่ ครับพี่บีม
ขอบคุณพี่บีมมากๆครับคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ไปแล้วครับผมสวัสดีคร
เยั
บ้ ล่าสุดของผมมีปัญหาเรื่องไอ้ ใบไม้ลงเหมือนกันแล้วก็ล่าสุดไม่ใช่แค่ใบไม้ฮะ
ใช่ อะไร
ตัว
ตัวมาเล่นน้ำเหรอ
ลงมาว่ายเรียบร้อยกูต้องหมดอีกแสนกว่าบาททำไอ้ที่สไลด์ปิดสระเคหสถานบานปลายถ้าย้อนไปนะกูไม่ทำนะสระ
โอ้มีความสุขเนาะ
อยากรู้นะครับพี่บีมเนี่ยโดนโกงยังไงโกง3รอบเนี่ยมันหนักขนาดไหนอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ในช่อง One Playground ด้วยนะครับ
และถ้าบ้านของพี่บีมยังไม่สะใจนี่เลือกดูได้เลยครับมีหลายบานเลยครับอันนี้
โอ้โหบานจะไปหมดแต่สิ่งหนึ่งที่พี่บีมอยากจะพูดกับผู้รับเหมาที่โกงพี่ไปแล้วพูดไปคำเดียวเลยว่า
ไอเอ
AI AI
AI
AI ใช้ AI ดีกว่า
AI